สนับสนุนโดย ครีมทาฝ้าเมลมี่ โฟร์ อิน วัน สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า รับคำขอโทษเป็นเงินสดของสองสาวพอดีม่วน พร จันทพร และเนย ภัสวรรณยังคงฟาดฟันกันไม่ยั้งเหมือนเดิมค่ะ เราไปฟังอัปเดตจากสองสาวกันเลย
ผลงานเพลงนี้นะคะ เราก็ปล่อยออกมาได้ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด วันแล้วนะคะ ก็ผล การตอบรับก็ค่อนข้างที่จะดีค่ะ ถึงไม่ไม่ดีถึงขนาดเพลงแรก แต่เราแต่เราก็อยู่ในเกณฑ์แบบว่า ก็ยังดีอยู่ เพราะว่าเรา เราเราทำเพลงออกมา เราก็อยากให้ทุกคนฟังนะคะ ก็เป็นเพลงที่ชอบมากๆค่ะ
สำหรับน้องเนยนะคะ ก็จะบอกว่าเพลงเพลงล่าสุดนี่คือยากกว่า เพราะว่ามันมีท่อนที่แบบประสานเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีคีย์สูงคีย์ต่ำแบบอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลยเกือบทั้งเพลงค่ะ
ตอนที่เราอัดกันนะคะ ก็ ยากมากค่ะ มันมียากกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าพี่นิกบอกว่าเราไม่อยากอ่าทำเพลงออกมาให้มันยากเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะ cover ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบ เดี๋ยวปรับให้มันเป็นนี้ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเพลงนี้ถามว่าร้องยากกว่าเพลงก่อนไหมก็ ยากเหมือนกันค่ะ ยากมาก
กดดันมาก เพราะว่าเพลงรักควรมีสองคนเนี่ย มันอ่าเราเนี่ยตั้งตั้งพื้นฐานไว้สูงมาก แล้วทีเนี้ยพอมาเพลงนี้ มันต้องเปลี่ยนบทบาทเนาะเมียน้อยก็จะมาเป็นแนวที่แบบอายอมเมียหลวง ก็เลยคิดว่าอ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดอ่าเมียน้อยเนี่ยยอมเมียหลวงเนี่ยเขาคนเขาจะฟังกันไหมเขาจะนิยมกันหรือเปล่า เพราะว่าปกติเขาก็เกลียดเมียน้อยอยู่แล้ว ยิ่งมาทำแบบปรับเปลี่ยนเหมือนกิ้งก่าแบบเนี้ยมันมันยิ่งจะแบบ เอ๊ะอะไรยังไงนะอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะใช้จินตนาการแล้วก็ inner จากละคร ไม่งั้นก็ดูจากข่าวค่ะ เอ่อส่วนมากเนี่ยมันจะมันจะเกิดขึ้นกับคนรอบรอบรอบข้างเราอยู่แล้วเนี่ย character ของเมียน้อยเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันก็คือหนึ่งก็คืออายุจะน้อย คือจะเป็นเหมือนแบบหาเสี่ยเลี้ยงอะไรแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแนวที่แบบ ต้องอ่อยต้องแรงแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ
แรงมากค่ะ เป็นเป็นเมียหลวงที่จะต้องแบบเหมือนไม่ยอม เหมือนไม่ยอมเลย ก็เป็นลักษณะเหมือน เธอไม่ยอมทีแรก ฉันก็จะโอเครับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น เราก็ต้องแบบเหมือนเหมือนเนื้อเพลงมันให้ฟาดฟันกันอยู่แล้วอะค่ะ เอ็ม วี เราก็ต้องฟาดฟันกัน เพื่อที่จะแบบอาจจะ spoil ไปว่าแบบเราอาจจะมีอีกเพลงหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คือไม่จบง่ายๆบางทีเราก็ไม่สามารถดีไซน์ออกมาได้ว่าแบบเออเราจะควรร้องยังไงให้มันให้มันรู้สึกว่าแบบมันแรงมันมัน
อืม
strong มันแบบอันนี้เงี้ยหนูก็แบบเหมือนเหมือนแบบต้องให้หลวงพี่ดีไซน์ด้วยว่าแบบเสียงเราอ่ะมันควรจะยังไงอย่างเช่นหนูอ่ะ ขึ้นเสียงสูงแบบน้องเนยไม่ได้หนูก็ต้องพยายามที่จะแบบกดลงมาให้มันกลางๆแล้วก็อาจจะลงต่ำอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าน้องเนยก็แบบเหมือนเหมือนคนละสไตล์กันเลยแบบจะขึ้นสูงอะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนท่อนสุดท้ายแล้วก็จะมีการฟาดฟันกันตรงแบบการประสานเสียงแล้วก็แบบเหมือนน้องเนยก็ขึ้นสูงน้องพรก็ลงต่ำแต่ว่ามันสามารถที่จะ match แล้วก็ลงตัวกันได้ค่ะก็ผลงานเพลงล่าสุดนะคะรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะฝากทุกคนนะคะเข้าไปฟังแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ช่วยฟังให้ยอดวิว เยอะๆนะคะเพื่อที่จะได้แบบเหมือนทำให้เรามีกำลังใจทำผลงานเพลงใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะก็ฝากช่องทาง TikTok YouTube อ่า Instagram Facebook พร จันทพรนะคะฝากให้ทุกคนกดเข้ามากดติดตามด้วยนะคะ
ฝากไปติดตามผลงานของเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางส่วนตัวของนักร้องนะคะ ก็คืออของน้องเนยนภัสวะนภัสวรรณนะคะ พอดีม่วนนะคะ ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ YouTube นะคะ พอดีม่วนสตูดิโอนะคะ ฝากทุกคนไปติดตามด้วยจ้า
ผลงานคุณภาพแบบนี้ไม่ติดตามไหวเหรอคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย